สบายขับขี่กับ ISUZU สวัสดีครับ นวัตกรรมและเทคโนโลยียานยนต์พัฒนาไปอย่างไม่หยุดยั้ง ไม่ใช่เฉพาะเครื่องยนต์ พลังงาน และระบบอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ เท่านั้น สีที่เคลือบรถยนต์ก็มีความหลากหลาย ทั้งสีสันและคุณสมบัติ แถมถ้าอยากให้มีลวดลายยังติดสติกเกอร์ได้อีก สีประเภทแรกคือสี solid สีชนิดนี้จะค่อนข้างมีความหนา เนื้อสีเรียบๆ ขาวเป็นขาว ดำเป็นดำ วาวนิดหน่อยไม่เหลือบ คือสีทั่วไปที่เราเห็นมาแต่ไหนแต่ไรนั่นเองครับ สีชนิดต่อมามีลูกเล่นเพิ่มขึ้น คือสี metallic metal แปลว่าโลหะ ฉะนั้นสีชนิดนี้คือการผสมผงโลหะเข้าไป ทั้งเพิ่มความแข็งและสวยงามระยิบระยับ สะท้อนแสง เมื่อดูใกล้ๆ จะเห็นละอองโลหะอยู่ในเนื้อ อย่างสีเงินโบฮีเมียน metallic ของ Isuzu D-Max Charcoal คันนี้ครับ เทคนิคและสัดส่วนการผสมผงโลหะ เป็นสูตรเฉพาะของแต่ละแบรนด์ หากต้องซ่อมสีจึงต้องเป็นสีเบอร์นั้นๆของแบรนด์รถยนต์โดยเฉพาะ จึงจะสวยเป๊ะดังเดิม สวัสดีครับ